อะไรคือจุดจบของทรราชใช่
ความตาย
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 เขาก็บอกว่าเป็นทรราชก็ตายไม่เป็นทรราชก็ตายเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรก็ตาย
คือ นี่เราพูดถึงจุดจบไงเวลานี้สถานการณ์บ้านเมืองอย่างนี้อยู่ในขณะนี้นะครับ
ครับ
จะไปทำอะไรทรราชไม่ได้แล้วนอกจากทรราชจะตายเอง หรือว่า
แต่ดิ
เขาก็บอกใครๆก็ตายแล้ว
พ้นจากอำนาจนั่นนะที่ผมเปรียบเทียบให้ฟังว่าไอ้ทรราชมันแข็งแกร่งขนาดไหนมันคนไม่สามารถไปทำอะไรมันได้
ค่ะ
เมื่อทรราชมันมีอำนาจใครไปทำอะไรมันได้ นอกจากว่ามันพ้นตำแหน่งตัวเองแล้วมันเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วมันตายเนี่ย มันได้หยุด ถึงได้หยุดแสดงอิทธิฤทธิ์ได้
ครับ
ฉันคิดว่าเราจะมีกระบวนการประชาชน
ผมเชิญ ครับ
แล้วจุดจบทรราชคืออะไรถ้างั้นอะไรคือจุดจบของพวกนี้
คืออาจารย์นะ
จุดจบเขาจะเป็น
คือผมเรียนมาเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าเผื่ออาจารย์มหาวิทยาลัยเอาด้วยนิสิตนักศึกษาเอาด้วยนักเรียนเอาด้วยหยุดโรงเรียนทั่วประเทศมาขับไล่ทรราชทรราชอยู่ไม่ได้
ผม
อันนี้ผมมั่นใจเหลือเกินอาจารย์ ผมมั่นใจมาก
ขอแสดงความเห็นนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าผมคิดว่าทรราชไม่ตาย
ไม่ตาย
เพราะเมื่อทรราชหนึ่งตายก็จะมีทรราชใหม่เกิดขึ้นมา อยู่เรื่อยๆถ้าระบบไม่เปลี่ยน วิธีที่ดีที่สุดที่จะจัดการกับไอ้ จัดการกับทรราชคือทำยังไงให้เขาฝ่อ นี่หมายความว่า
ให้เขาเลิกเป็น
ท้ายสุดเนี่ยทั้งจำนวนก็ฝ่อลงและแต่ละคนก็ฝ่อลงแต่ทรราชยังไงเนี่ยหรือคอร์รัปชันไม่มีทางที่จะเก็บกวาดได้หมดนะครับอาจารย์แต่ท้ายสุดเนี่ยมันจะไปอยู่จุดหนึ่งเหมือนตาปลาแล้วมันไม่รบกวนเรามากเท่าไหร่ การที่จะทำให้ทรราชฝ่อได้เนี่ย แสดงว่าภาคประชาชนมันต้องขยายออกมาแล้วก็กดจนทรราชฝ่อ วิธีเพราะฉะนั้นท้ายสุดเนี่ยจะทำยังไงที่จะสร้างความเข้ม แข็งแกร่งให้กับภาคประชาชน ที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะหวังพึ่งให้ทรราชหรือผู้นำประเทศนักการเมืองคนใหญ่คนโตคนมีอำนาจวาสนามาช่วยดูแลประชาชนผู้ยากไร้
ช่วยหน่อย
ผมว่าจะต้องถึงสักวันหนึ่ง ที่ประชาชนจะต้องเริ่ม คิดได้ล่ะ ว่าคนที่จะปกป้องพิทักษ์ภาคประชาชนได้ดีที่สุดไม่ใช่ใครอื่นคือภาคประชาชนเอง
ครับ ครับ
และผมว่าจุดอันนี้เนี่ยเลิกหวังสักทีที่จะไปหวังอัศวินม้าขาวแบบที่ผ่านมาไม่มีหรอกครับ
ครับ
เกมนี้คำตอบสุดท้ายจริงๆไม่ได้อยู่ที่อัศวินม้าขาวแต่จะอยู่ที่กองทัพม้าแกลบ ผมว่านี่คือคำตอบ
จะต้องทำให้เขาฝ่อลงให้ได้
จะต้องทำให้เขาฝ่อลงจะต้องขยายภาคประชาชนสร้างความแข็งแกร่งที่อาจารย์พูดถึงนะฮะจะต้องมีความรู้มีความเข้าใจให้แสงสว่าง
ครับ
เนี่ยครับและท้ายสุดเนี่ยไอตัวเชื้อโรคตัวทรราชก็จะฝ่อลงไปเรื่อยๆ
มันจะทำได้จริงไหมครับ
เราเปลี่ยนทรราชไปกี่ครั้งแล้ว นองเรื่องไปกี่ครั้งแล้ว
มันยังวนเวียน
ใช่
ใช่ไหมมันก็กลับไปอย่างนี้อีกเนี่ยเอาละเมื่อก่อนว่าทรราชมาจากผู้ยึดอำนาจ
ใช่
นะครับเราก็เปลี่ยนไป ตอนหลังทรราชมาจากการเลือกตั้ง มันก็เปลี่ยนไป มันก็มีทรราชจากการเลือกตั้งเข้ามาอีก
ตอนนี้มันเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ทรราช
ใช่ไหม ใช่ไหม แล้วต่อเนี่ยเราคิดว่าอาจารย์ว่าเนี่ยเราอีก5 ปี 10 ปีเราก็สามารถจะทำ ใช้พลังประชาชนช่วยเปลี่ยนได้แต่เปลี่ยนไปแล้วอาจารย์เอาอะไรมารับรองได้ว่าไอ้ที่มาใหม่ไม่เป็นทรราช
อืม ครับครับ
นี่คือปัญหาอาจารย์
ครับ
ทุกวันนี้เราก็เห็นอยู่แล้วว่าปัญหาคือว่า เดี๋ยวก็ทรราชกลับอีกแล้วไม่ใช่ทรราชใหม่เกิดขึ้นอีกแล้ว
ครับ
พอเว้นไปปี2 ปีครั้งทรราชใหม่เกิดขึ้นอีกแล้ว
ฟังดูคุณประทินคิดว่าทรราชจุดจบมันคือตายอย่างเดียวดูแล้วยังไม่รู้จะทำยังไงตรงนี้
ผมเรียนตรงว่า
ครับ
มันคือทรราชเนี่ยเราต้องมองถึงว่าเรื่องคำพูดว่าทรราชเนี่ยนะครับ ต้องพูดถึงเรื่องการทุจริตเลยแล้วกัน
ครับ
ทุจริตของบ้านเมืองไทยเนี่ยผมยังมองไม่เห็นภาพเลยว่ามันจะแก้ไขได้อย่างเด็ดขาดจริงๆหรือให้บรรเทากว่านี้เนี่ยผมยังมองไม่เห็นในนั้นนะ
ครับ สุดท้ายครับอาจารย์จุดจบทรราชทำไง
ต้องพ่ายแพ้ประชาชน
คิดว่าทรราชจะพ่ายแพ้ประชาชน
ค่ะเพราะว่าขณะนี้เราเริ่มมีกรอบนะคะที่จะให้ประชาชนได้เข้าไปมีส่วนร่วมและเข้ามาตรวจสอบทรราชได้มากขึ้นแล้วนะคะเราต้องการความร่วมมือกัน ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยคนมาร่วมมือกันแสดงพลังตามสมควรรวมทั้งสื่อด้วยสื่อนี้สำคัญมากเลย สื่อสิ่งพิมพ์ดิฉันไม่ค่อยเห็นในทีวีเท่าไหร่แต่สื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยยังสำคัญอยู่มาก
ครับ
เพราะฉะนั้น ในกรณีอื่นๆถ้าหากว่าสื่อเนี่ยนะคะยังคงความเป็นอิสระแล้วก็ มีศักดิ์ศรีของตัวเองแล้วก็ทำงานร่วมกับประชาชนอย่างต่อเนื่องดิฉันเชื่อว่าเราสามารถจะเอาชนะทรราชได้และขณะนี้นะคะประชาชนมีความตื่นตัวสูงมาก
อืม
นะคะกระบวนการทางการเมืองที่เกิดขึ้นในช่วง5หรือ10ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ทำให้เกิดการเรียนรู้จริงๆแล้วประชาชนเนี่ยก้าวหน้ากว่านักการเมือง
ครับ
นะคะ แล้วกระแสของโลกสอดคล้องกระแสของโลกเป็นกระแสประชาธิปไตย
อืม
และเราต้องมีการสร้างเครือข่ายไปสู่ กลุ่มต่างประเทศด้วยที่กำลังเกิดกระบวนการในประเทศของเขาคล้ายๆกับเรา
ตกลง ทรราชจะพ่ายแพ้ประชาชนที่รวมตัว
ที่รวมตัวมีเครือข่ายมีความรู้นะคะโยงกับ
มีเครือข่าย มี แล้วก็ให้แสงสว่างออกไป
ให้แสงสว่างออกไปแล้วก็
ทำทุกอย่างให้ปรากฏขึ้น
นักวิชาการเข้ามาร่วมมือสื่อมวลชนเข้ามาร่วมมือนะคะท่านสว อย่างเช่นประทินเข้ามาร่วมมือแล้วก็มีสวคนอื่นๆอีกสสเราต้องพยายามดึงเอา คนที่กล้าหาญ
ครับ
เข้ามาร่วมมือ
ครับ